สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เราอยู่กับท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะท่านนายแพทย์อภิชัย ลิมานนท์ค่ะสวัสดีค่ะท่านนายแพทย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้ทางเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ท่านนายแพทย์ได้มาให้ความรู้กับเรานะคะ ก่อนอื่นจะต้องถามก่อนว่าก่อนที่เราจะฉีดวัคซีนนะคะประชาชนต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
อันแรกเลยครับต้องจองครับ ถ้าไม่จองนี่ไม่ได้ฉีดแน่ๆนะครับ มีหลายท่านที่อยากฉีด วันนี้มีเปิดฉีดกันหลายจุดนะครับนะแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยถ้าไม่ได้จองเนี่ยวัคซีนเป็นไปตามคนจองนะครับตอนนี้ต้องเรียนให้ทราบ จังหวัดกาฬสินธุ์เองเรามีช่องทางการจองอยู่สี่ช่องทาง ช่องทางแรกก็คือช่องทางของหมอพร้อม เนื่องจากแอปพลิเคชันนี้เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่ทาง รัฐบาลโดยกระทรวงสาธารณสุขเป็นคนบริหารจัดการ อาจจะมีความขลุกขลักบ้างในช่วงวันที่หนึ่งพฤษภาคม เพราะคนลงทะเบียนกันเยอะมาก ทำให้ระบบของแอปพลิเคชันจริงๆเนี่ยมันอาจจะรวนไปสักเล็กน้อยนะครับ การลงหมอพร้อมมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งครับ นัดวันได้ด้วยเลย ท่านอยากฉีดวันไหน ท่านอยากฉีดที่ไหนนะครับ
อืม
ท่านลงได้ในเขตพื้นที่กาฬสินธุ์ท่านลงได้หมด ถ้าท่านเป็นประชาชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ อันที่สองครับ ถ้าหมอพร้อมลงแล้วมันยากนักนะครับ เรามีช่องทางกาฬสินธุ์พร้อมครับ กาฬสินธุ์พร้อมกรอกง่ายกว่าเยอะ แต่ข้อเสียก็คือไม่ได้วันนัดนะครับ เพราะท้ายที่สุดก็เราจะมาทำขึ้นทะเบียนเอาไว้ วัคซีนมาเมื่อไหร่ แล้วเราจะแจ้งเป็นวันๆว่าวันนี้ใครจะเป็นใครได้มาฉีด อันที่สามครับ โทรมาตามเบอร์ฮอตไลน์ของแต่ละอำเภอ ในอำเภอต่างๆนะครับ ก็จะมีเบอร์ฮอตไลน์นะครับว่า อำเภอนี้ใช้เบอร์อะไร ติดต่อได้เวลาราชการหรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางเพจศูนย์อำนวยการต้านโควิดจังหวัดกาฬสินธุ์ก็เผยแพร่ไปเป็นระยะระยะ อันสุดท้ายครับ เดินไปบอกพี่น้องอสม เดินไปบอกทางท่านรพสตนะครับ ที่อยู่ใกล้บ้านว่าอยากฉีดวัคซีนนะครับ ใจกลุ่มไหนก็ได้ท่านลงทะเบียนเอาไว้ ทั้งสามช่องทางหลังนะครับ ไม่ว่ากาฬสินธุ์พร้อมโทรมาออนไลน์ โทรมามาฮอตไลน์ หรือว่า ติดต่อไปที่อสมทั้งหมดนะครับ จะมาถูกขึ้นทะเบียนเอาไว้ ส่วนหลังจากที่ได้ขึ้นชื่อขึ้นทะเบียนมาแล้วเนี่ยนะครับ เราจองทะเบียนมามาถึงวันที่จะฉีดเราจะทำยังไง สิ่งที่คิดว่าจะต้องเตรียมการก็คืออะไรก็ตามที่เคยเคยเคยใช้ชีวิตอยู่ยังไงเนี่ยในชีวิตที่ปกติธรรมดาท่านใช้ชีวิตเหมือนเดิมนะครับ ไม่ใช่ว่าฉลองดีใจคืนนี้จะได้วัคซีนแล้วนะครับเอาก็เลยนัดเพื่อนมาฉลองกันทั้งหมู่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
หรือจะได้วัคซีนแล้วกลัวว่าร่างกายจะไม่แข็งแรงไม่เคยวิ่งอยู่ดีๆก็ไปวิ่งออกกำลังกายขึ้นมาบอกว่าเดี๋ยวกลัวจะเป็นลมเป็นแล้งไปนะครับ
ค่ะ
หรือ ไม่แน่ใจว่าจะมารอวัคซีนนานเท่าไหร่ก็กินข้าวเยอะเลยนะครับนะ
อืม
เพราะฉะนั้นท้ายที่สุดเนี่ยผมเรียนว่าชีวิตปกติประจำวันทั่วไปพักผ่อนได้วันละแปดชั่วโมงถ้าเคยออกกำลังกายอยู่นะครับออกกำลังกายเบาๆได้นะครับไม่อยากให้ออกกำลังกายหนักนะครับไม่ควรจะดื่มแอลกอฮอล์นะครับก่อนมาเพราะว่าเมื่อไหร่ที่ดื่มแอลกอฮอล์มันก็คงไม่ใช่ดื่มทีละแก้วโดยนิสัยของคนไทยเราก็จะกินกันเป็น
อืม
เป็นชั่วโมงชั่วโมงนะครับซึ่งจะมีผลกระทบกับสุขภาพร่างกายอยู่แล้วต่อให้ไม่ไม่ฉีดวัคซีนเช้าวันรุ่งขึ้นก็อาจจะมีการแฮงก์อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เรื่องของการเตรียมตัวก่อนมาคงจะเป็นประมาณนั้นมีหลายคำแนะนำบอกว่าให้งดชากาแฟอันนี้ก็แล้วแต่ครับเพราะว่าถ้าไม่ท่านไม่เคยดื่มอยู่แล้วท่านก็ไม่มีความจำเป็นต้องดื่มแต่คนที่กินกาแฟอยู่เป็นประจำวันไหนไม่กินกาแฟอาจจะมีอาการปวดศีรษะเวียนศีรษะอาการอาจจะเป็นมากขึ้นผมถึงแนะนำว่าอะไรที่เคยทำอยู่แล้วไม่ไม่ผิดปกติเกินไปไม่สุดโต่งเกินไปทำไปตามปกติ ประเทศไทยเราฉีดไปแล้วประมาณสองล้านเข็ม ทั่วโลกฉีดไปหลายร้อยล้านเข็มแล้วนะครับถึงวันนี้เนี่ยคิดว่าภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นมีอยู่บ้างนะครับส่วนใหญ่จะเป็นภาวะแทรกซ้อนที่ไม่รุนแรงยกตัวอย่างเช่นอาจจะมีไข้อาจจะมีปวดบริเวณกล้ามเนื้อที่ฉีดยาปวดกล้ามเนื้อไปทั้งตัวมีมึนชาบ้างมีอ่อนแรงบ้างมีผื่นคันขึ้นบ้างอะไรก็ตามทั้งหมดนี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่นะครับในช่วงในประเทศไทย ภาวะแทรกซ้อนทั้งหมด หายดีภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมง ส่วนที่มีรายงานว่าเสียชีวิต บางรายทุกรายที่ที่ได้รับการรายงานว่าเสียชีวิตเนี่ยเราต้องเอาไปชันสูตรพลิกศพ ที่เสียชีวิตนี่ไม่ใช่ว่าฉีดวันนี้แล้วก็ล้มลงตรงนี้นะครับส่วนใหญ่ก็คือฉีดวันนี้ผ่านไปอีกห้าวันผ่านไปอีกเจ็ดวันเนี่ยก็ก็เสียชีวิตไม่ได้บอกว่ามันไม่เกิดจากวัคซีนนะครับอยู่ในขั้นตอนของการชันสูตรศพอยู่ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรนะครับแต่อย่าลืมว่าเราฉีดไปแล้วทั้งหมดสองล้านเข็ม เรามีผู้ได้รับการฉีดเยอะปริมาณขนาดนั้นก็อาจจะมีผู้ที่อาจจะมีผู้ที่ได้รับ ผลกระทบจากวัคซีนบ้างหรืออาจจะเป็นผู้ที่เจ็บป่วยอยู่แล้วแต่ได้รับวัคซีนเข้ามาก็เลยมีอาการพร้อมกันด้วยนะครับไอ้ตรงขั้นตอนนี้เนี่ยก็อยากให้รอกระทรวงสาธารณสุขในการชี้แจง ก็อยากสร้างความมั่นใจให้พี่น้องประชาชนว่า หนึ่งนะครับวัคซีนโดยส่วนตัวเองแล้วเนี่ยสามารถป้องกันการเสียชีวิตป้องกันการเจ็บป่วยหนักได้ นะครับท่านยังเป็นเสาหลักท่านยังท่านยัง มีอะไรที่ต้องทำอีกเยอะนะครับการฉีดวัคซีนในนามส่วนตัวแล้วเนี่ยท่านช่วยป้องกันตัวเองได้อันที่สองเนี่ยถ้าฉีดกันเป็นจำนวนมากๆเนี่ยท่านช่วยป้องกันสังคมได้ เราเชื่อกันว่าฉีดได้ถึง หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะมีภูมิคุ้มกันหมู่ หลายประเทศที่ฉีดถึงแล้วนะครับก็เริ่มขับเคลื่อนดำเนินการตามเศรษฐกิจต่อไป ไม่ว่าจะเป็นประเทศอังกฤษสิงคโปร์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขามีแนวทางในการทำเพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนพวกเรามากๆทั้งในนามส่วนรวมแล้วก็ในนามส่วนตัวก็อยากเชิญชวนครับให้มาลงทะเบียนกันเยอะๆแต่ลงลงเสร็จอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับต้องอย่างอย่างที่เรียนให้ทราบวัคซีนทยอยมาและจัดสรรไปตามหน้างานในวันนั้นนะครับนะถ้าจังหวัดไหนระบาดแล้วก็ได้เยอะ ผมก็ต้องเรียนตรงๆครับถ้าจัดสรรกันอย่างนี้ผมก็ไม่อยากได้เยอะหรอกครับแสดงว่ามันระบาดในจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนะครับ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านนายแพทย์มากๆนะคะที่ให้ความรู้แล้วก็ความกระจ่างกับพี่น้องประชาชนและในส่วนของเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ขอบพระคุณมากๆค่ะท่านนายแพทย์ค่ะ
ครับด้วยความยินดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม